Hey, come along with me to a river running free. It's known as the Black Nile. Please, won't you take my hand? We'll explore creation's plan along the old Black Nile. My ancestry and history's calling me. I want to see, hey,
สนับสนุนโดยเชฟโรเลตเหนือกว่าทุกการใช้ชีวิต The New Captiva
with me.
ยินดีต้อนรับสู่วรบุระนะเจ้าคะ
อืม ครับผมครับ
ค่ะอ่าการเดินทางเป็นไงบ้างเจ้าคะ
สบายเลยครับมาจากกรุงเทพ
สบายนะคะ อ๋อรถไม่ติดนะคะ
ครับผมแล้วก็เข้ามาทางเขาตะเกียบใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่เจ้าค่ะแต่ยังไม่ถึงเขาตะเกียบนะเจ้าค่ะค่ะ
อันนี้น้ำอะไรครับผมทานแล้วแบบหวานชื่นใจมากเลยอะ
ค่ะ อ่าอันนี้เป็นน้ำตะไคร้เจ้าค่ะค่ะน้ำตะไคร้เจ้าค่ะ
แล้วอันนี้
อันนี้จะเป็นผ้าเย็นนะคะค่ะจะเป็นเอากลิ่นกลิ่นอ่ายูคาลิปตัสนะคะ
หอมๆเนาะ อ๋อ อยากจะเข้ามาดูนะครับว่ามันที่นี่เป็นห้องเป็นยังไงบ้างครับเผื่ออาจจะแบบ
อ๋อได้ยินดีเจ้าค่ะ
มาฮันนีมูนสักอีกรอบหนึ่ง <laughs> มีห้องแบบสวีทห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> โอเคได้ค่ะ ค่ะมีเจ้าค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวพาเดินไปชมไปนะเจ้าค่ะโอเคค่ะค่ะ
ครับ โอเค ได้พูดไปไม่เห็นภาพผมว่าไปดูดีกว่าครับครับผม
ค่ะได้เชิญด้านนี้
อันนี้เราเริ่ม แล้วใช่ไหมฮะ
อธิบาย โอเคค่ะค่ะอันนี้จะเป็นสไตล์
ครับผม
colonial style นะคะผสมอ่าระหว่างยุโรปตะวันตกด้วยอะค่ะนะคะอ่าสมัยรัชกาลที่ห้า
ครับ ฮะ แต่ว่าผมดูแล้วผม อ่าผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเป็นสมัยรัชกาลที่ห้าเนาะ
อ๋อใช่เจ้าค่ะเพราะว่าทางรัชกาลที่ห้าค่ะได้ประเสด็จอ่าเสด็จประพาสยุโรปอะเจ้าค่ะแล้วก็ได้นำอ่ารูปแบบมานะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
โรงแรมเราจะมีทั้งหมดนะคะเจ็ดสิบเจ็ดห้องนะเจ้าค่ะ ค่ะทั้งหมดก็คือเจ็ดสิบหกห้องเป็นจังหวัดนะคะอีกหนึ่งห้องเป็นห้องหัวหินนะคะ
อืม
อ่าเพื่อว่าให้อ่าเกียรติกับสถานที่ใช่เจ้าค่ะ
ก็คือเรียกเป็นจังหวัดเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้องดีกว่าว่า
ค่ะ
ว่าในห้องเป็นยังไงบ้าง
ได้
I know the
ค่ะ
สไตล์เชียงใหม่เป็นยังไงครับมี
อ่าก็คือเป็นแนวทางเหนือเลยอะค่ะแล้วก็ติดชายทะเลนะคะแล้วก็อ่าจะมีอ่างจากุชี่ด้านนอกด้านนอกเลยค่ะค่ะมองเห็นเป็นซีวิวใช่เจ้าค่ะค่ะ
ก็ อยู่ข้างใน อ๋อด้านนอกครับมีเทเลส อ๋อครับ
ค่ะ
Walk along the lonely avenue. Oh, yesterday I sang a love song, but today I sing the blues. Now it strikes me kind of funny that life should be this way, to be so much
ส่วนวิลล่าภูเก็ตเนี่ยจะเป็นอ่าสไตล์ชิโนโปรตุเกสนะคะก็คือเป็นออกใต้ๆนะคะ
ครับ อืมอืมอืม
Written for me that life should be Fair, 'cause I come out on the losing end in every love affair. Yes, it must be written for me. Uh, why should I be the one to lose? Why, yesterday I sang a love song, but today I sing the blues. Yes, I'm singing the blues. Yesterday I sang a love song, but today I sing the blues. Yes, the blues. I'm still singing, singing the blues.
ทางนี้ก็จะมีบ่อน้ำปลาคาร์ฟล้อมรอบ
ค่ะอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่ากะลากูนนะคะกะลากูน
คารากูนนะครับคืออะไรครับ
ค่ะเป็นแบบก็คือมันเป็นบ่อน้ำอะค่ะจะรอบสวนอย่างเงี้ยเจ้าค่ะค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสวนของเรานะเจ้าค่ะ
อ๋อเขาเรียกคารากูนนะครับ อ๋อ
อันนี้เป็น The Wara Spa เจ้าค่ะ
วอราสปาครับผม
ใช่เจ้าค่ะก็คือจะเป็นแนวตกแต่งจากพระราชวังบ้านปืนเจ้าค่ะก็คือดูจากกระเบื้องที่เป็นลายแล้วก็สีเขียวของสปาเจ้าค่ะ
อ๋อ ครับ
เปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มทุกวันเจ้าค่ะ
เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยก็รวมรวมอ่าเป็น colonial แล้วก็เป็น
สไตล์ยุโรปตะวันตก
สไตล์ อ่า มีมีอะไรที่เป็นแบบแบบมั้งครับมีพระราชวังบ้านปืน
ค่ะแล้วก็มาราช
แล้วก็มี
ศึกอ่ามฤคทายวัน
มฤ มฤคทายวันแล้วก็
ค่ะแล้วก็พี่มานวิมานอ่าพี่มานเมฆ
พิมานเมฆอ๋อรวมอยู่ในทั้งหมดนี้ที่ที่เอาแบบ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
คือซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เกือบเกือบเหมือนกันแต่ว่าแตกต่างอาจจะตรง
ใช่เจ้าค่ะ
พวก detail ต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่เจ้าค่ะเพราะว่าเป็นแนวร่วมสมัยในยุครัชกาลที่ห้าเช่นกันเจ้าค่ะ
เอาละครับเดี๋ยววันนี้ต้องขอ relax สักนิดนึงนะครับ
ได้เจ้าค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นน้ำมันนวดเจ้าค่ะสำหรับลูกค้าให้เลือกนะเจ้าค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ก็จะมีให้เลือกแล้ว เอ่อราคาเป็นยังไงบ้างครับที่นี่
ราคาถ้าเป็นนวดน้ำมันค่ะ
สมมติถ้าเป็น เอ่อเป็นคนที่อยู่ที่โรงแรมนี้มีได้ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ โดยปกติเราก็ขายราคาเต็มโดยปกตินะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น
ครับ
long stay guest อย่างเช่น เจ็ด วัน เจ็ด คืนขึ้นไปอะไรเงี้ยเจ้าค่ะก็จะได้ลด
อืมครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะคะ แล้วก็จะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่ามี spa member แล้วแต่ benefit ลูกค้าเจ้าค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะแต่ถ้าเกิดคุณมอสนวดก็เป็นราคาพิเศษกว่านั้นเจ้าค่ะ
โอเคครับผม